สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย พ้อกันอีกแล้วครับพี่น้อง กับบ่าวอุบลสวีเดนอีกเช่นเคยครับผมพี่น้อง บรรยากาศมาฝากพี่ตาน้องอีกเช่นเคยเหมือนเดิม เหมือนเดิมคือเก่าครับผมพี่น้อง วันนี้ไม่หนาวเท่าไหร่ครับผม วันนี้ไม่ค่อยหนาวครับ จักองศาเนาะมื้อนี้พี่น้อง บรรยากาศมาฝากพี่ตาน้องคือเก่าพี่น้อง โอ้ เสียงนกหยังเนาะฮ้อง จิ๊กจักจิ๊กจักอยู่ นกกระจิบบ่ หรือนกกระจิบบ่ พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ไปในเมืองพี่น้อง ไปร้าน BK Chicken ครับพี่น้อง นี่พี่น้อง เอาบรรยากาศมาตากพาพี่ตาน้องคือเก่า เดี๋ยวเอารถอันนี้ก่อนพี่น้อง ฝากใส่รถเขาเจ้า สิบ่ว่าดอกติ นี่ ต้องนี่ก่อนครับ ฝากตัวรับใช้นาย คู่ขวางที่ขวางทางเดินนาย ส่งไปสู่ความตาย ชื่อเสียงของฉันเลื่องลือ ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป เห็นสิคิดภาคภูมิใจ ตอนเดินมาถึง Vad ska ni? Stan, eller? I stan? Om du följer med, jag kan skjutsa. Okej. หากเดินมาถึงวันนี้ ถามเด็กน้อยพี่น้อง ที่ต้นเขาเจ้า เธอเราบ่เป็นหยังว่าซั่น นี่ครับ ภาษารถเมล์ <laughs> นี่ครับผม รอรถเมล์กัน
Vad heter du på YouTube?
บ่าวอุบล
Vad sa du?
บ่าวอุบล บ่าวอุบล เบียร์ på thailändska.
Vänta, kan du bokstavera till han?
Och ska. Och jag har det thailändska på YouTube. Har du thailändska?
Vänta, om man, du kan gå in på så här från så här språk.
Ja, precis. Vänta, jag kan visa.
เดิม <laughs> นี่ครับผม เด็กน้อยสีดาเพิ่นอยากเขียนรูปเพิ่นว่าในอันนี้ บรรยากาศมาฝากพี่น้องเหมือนเดิม ครับผม นี่ครับผมบรรยากาศ ถนนหิมะ ให้พี่ให้น้องชมครับผม นี่ครับผม ตอนนี้บ่ายโมงครับพี่น้อง 3 องศาครับ บรรยากาศให้พี่น้องชมวันอาทิตย์ครับผม นี่ วันอาทิตย์ นี่ครับผม ในวันอาทิตย์ ให้บรรยากาศให้พี่น้องชม ถนนก็จะลื่นนิดนึงครับ พี่น้องเอ้ย กับถนนสวีเดนที่สวยงามๆ มาฝากพี่ต้นน้องอีกเช่นเคยครับ พี่น้องเอ้ย นี่ครับผม เพื่อนก็ทำงานเหมือนเดิม อันนี้จะไปช่วยงานลูกพี่ครับผมวันนี้ นี่ครับผม บรรยากาศตอนนี้ บ่ายโมง 47 นาทีครับ เวลาท้องถิ่น ถนนอันสวยงามของเมืองสวีเดนสแกนดิเนเวีย นี่ครับผม ถนนเต็มไปด้วยความลื่นครับผมพี่น้อง ความลื่นและความ มื่นนั่นเอง ภาษาอีสานเรา แฟนคลับรุ่นเยาว์ ครับบรรยากาศ เมืองช่องฟิตเหมือนเดิม เหมือนเดิมคือเก่า ที่เธอบ่แนวกูนี่พี่น้องเหมือนเดิมเห็นบ่ เหมือนคือเก่าครับผม วันอาทิตย์ส่วนมากนี่สิปิดเด้อพี่น้องกัน ร้านรวงส่วนมากบ่ค่อยเปิดครับผม นอกจากแบบว่า ร้าน ขายของซูเปอร์มาร์เก็ตเปิดอยู่ครับร้านขายยาอะไรเปิดเล็กน้อยครับผม แต่ปกตินี่วันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เขาสิเปิด 10 โมงครับผมเปิดทำการเนาะ 10 โมงถึง 6 โมงหรือ ตามห้างแล้วแต่ห้างบางห้างนะครับบางห้างก็เปิด 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มครับซูเปอร์มาร์เก็ต บางซูเปอร์มาร์เก็ตก็ 8 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มครับผมพวกขายเกี่ยวกับอาหารการกินกับเขา แต่อาหารขายอันพวก แนวจงแนวจวดนี่ก็สิ เปิด 10 โมงครับ ถึง 1 ทุ่มครับผม 19.00 ครับประมาณ ตลาดในเมืองวันเสาร์สิปิดไว้ที่พี่น้องปิดบ่าย 3ครับผม 15.00 ครับ เปิด 10.00 ครับผม ตามร้านรวงเนาะพี่น้องเนาะ ปิดตามเวลาเลยครับผม 3พอดีครับผม เด้อท่านรถแล่นหลายๆมันก็สิ เป็น นี่แหละครับผม เป็นหิมะเกาะติดทั้งกลางจังซี่นะ ทั้งข้างก็สิเป็นรถ มันเป็นแบบคือทางรถไฟพี่น้อง เป็นทางห้อยรถทั้งข้างนี่เป็นหิมะเด้พี่น้อง คันปีนปรึ๊ดขึ้นนี่ก็มีสิทธิ์เมินได้เด้อครับพี่น้อง ก็พี่ให้น้องชมนะครับผม บรรยากาศเมืองหนาว ของสแกนดิเนเวียของเรา นั่นเองครับผม ทางนี้จะไปในเมืองครับ ไปรถเมล์กับสองฝั่งทางคือบ้านเฮาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ รถเมล์วันอาทิตย์บ่ค่อยแล่นเลยครับส่วนมาก ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผม ครับเอาวิวมาให้พี่ให้น้องชมดูครับ บรรยากาศเมืองหนาวของเรา ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับผม บ่ายโมงสิเริ่มจะครึ้มแล้วเด้พี่น้อง เมืองหนาวของเรา บ่าย 3บ่าย 4นี่เริ่มมืดแล้วครับ เมือง สวีเดนนี่ครับผม นะครับตึกราบ้านช่อง สวยงามไหมครับพี่น้องเอามาให้พี่ให้น้องชมดูครับผม นี่ อันนี้ตึกอพาร์ตเมนต์ส่วนมากสวยงามครับ เนี่ยคนแต่คนเฒ่าเพิ่นก็สิ ย่างๆเพิ่นก็สิมีรถเข็นจังซี่ครับผม รถเข็นมาพร้อมพี่น้อง ต้องเบิ่งเอาเลยครับว่าสิข้ามบ่ ข้ามก็ต้องปล่อยเราไปก่อนครับ นี่เราสิข้ามด้วยนี่พี่น้อง เบิ่งสูงนี่ ครับผมเราปล่อยไปก่อน ไปนะครับผม ทางม้าลายนี่สำคัญที่สุดครับเมืองนอกนี่ ท่านพวดพลาดมานี่ตำเพิ่นนี่โอ้ยงานเข้าเลยล่ะพี่น้องเอ้ย แบบ สวยเลยล่ะครับพี่น้อง ครับผม อันนี้ก็จะเป็น วงเวียนไปร้านลูกพี่ใหญ่ ครับผม แมคโครก็ทำงานเหมือนเดิมตักหิมะเหมือนเก่าครับ ข้างหน้าผมนี้ก็จะเป็น ทางรถไฟนะครับทางรถไฟข้ามไปอีกเมืองหนึ่งครับพี่น้องวิว ที่สวยงามอีกแบบหนึ่งครับผม จะสวยงามอีก แบบครับ นี่ครับผม นี่ครับลงไปนี่จะเป็น แม่น้ำนี่ครับหิมะ แข็งด้วยครับพี่น้อง ก็ตระการตาแล้วครับ จะถึงแล้วครับพี่น้องเอ๋ย ยังไงก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมเช่นเก่าเหมือนเดิมครับ สวีดับสวัสดีครับผม
เบิ่งแล้วม่วนฝากกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่ง นำเด้อครับพี่น้อง